ปริศนาฟ้าแลบ
สามคนนี้หนูบอกเลยประเทศไทยใครก็ได้
ผมให้สามคนเนี่ยมัดรวมกันแล้วพุ่งเข้ามาเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะส่งไปที่ถนนแห่งความตายซะหน่อย
นี่แหละถ้วยของพวกผมเอามาข่มแชมป์เก่า
ผมมาเพื่อทำให้เด็กมันดู
ข้อนี้ข้อเดียวได้หรือไม่เพื่อเป็นแชมป์แล้ว
คำถามเหรอเนี่ย
มาแล้ว
อ๋อ
คำคำถาม
เดาครับทำไมทำได้อย่างนั้นใส่ผม
บ้าบอ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
น้องหมาไม่เคยมาน้องพลอยไม่เคยมา
ไม่เคยค่ะ
กลัวอะไรมากที่สุด
กลัวพี่อู๋ค่ะ
ทุกคนจะต้องกลัวคนชื่ออู๋นอกจากความน่ากลัวความโหดความเหี้ยมความหาเขายังมีกลิ่นตัวมาฝากพวกเรา
เฮ้ย เออโทษนะฮะนี่เขากินควายเข้าไปเลย
โอ้โหลงทุนขนาดนี้เลย
ลงทุนอันนี้แต่งเรียนแบบ เอ็ม วี อะไรนะฮะ
เหลอ
เหลอผมผมก็เหลอครับ
เหลออะไรครับ
เหลอคุณสมัครรักคุณเสมอครับผม เป็นกำลังใจครับพี่
จะเริ่มพิธียังครับเดี๋ยวขอคุยกับน้องแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยว
ตั้งใจฟังพระนะลูกนะ
คุณแจ็คจะไปซื้อบ้านใหม่คุณแจ็คควรดูฮวงจุ้ยหรือดูฮวงซุย ค่อยคิดแจ็คชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างชอบควงหลีดหรือชอบพวงหลีด ถ้าแจ็คไปเวียนเทียนวันวิสาขบูชาแจ็คต้องเวียนซ้ายรอบโบสถ์หรือเวียนขวารอบเมน
วนเวียนอยู่นี่นะ
ทำไมคำถามมันวนอยู่กับชีวิตมึงไงใจ
ปริศนาฟ้าแลบมาแล้วครับรายการสุดมันที่เพียงตอบคำถามให้ถูกติดกันสิบข้อก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมลุ้นรับรถยนต์ Toyota เอ ที รุ่น S เกียร์อัตโนมัติมูลค่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ
สวัสดีครับนี่คือรายการปริศนาฟ้าแลบ เรื่องราวดีๆเรื่องราวความสุขสนุกสนานเรื่องราวคำถามเรื่องราวคำตอบเรื่องราวความรู้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความฮาเพื่อท่านผู้ชมให้มีความสนุกสนานนะฮะทุกวันเวลาแบบนี้ช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม พร้อมอยู่แล้วสองทีมมาเลย เอาละเอาละเอาละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อได้รายการปริศนาฟ้าแลบนี่แต่ละคู่ที่มาเจอเจอกันเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ยกมือขึ้นห้ามเนี่ยเสียงกรี๊ดสลบสลบแล้วอุ้มขึ้นมาแล้วก็กรี๊ดต่อขึ้นไปอีก
ทุกๆครั้งนะครับอันนี้สั่งอั้นไว้ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ถ้าปล่อยเต็มร้อยหูแตกครับ
ยกทำไมฮะ
กำลังจะบอกอ่าเมื่อวานนี้เกือบสองร้อยคนผมเดินผ่านปุ๊บกรี๊ดสลบไปเลย
โอ้เพราะเขาชื่นชมเราใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
เอางั้นเลย ก็ได้
นี่ไง
ภาพยนตร์อวสาน
บางที
มันต้องมีคำตอบที่แบบเออ
ผมไป
ให้มันตลก
ไม่มีหักบันไดเลื่อนลิฟต์หนีบ
เออหรืออะไร
ผมขอไม่เล่นมุกสักวันได้ไหม
แล้วผมขอชูมือทำไม
อะไรนะ
มึงจะชูมือทำไม
ให้คิวว่าผมจะพูดคนแรก ผมจะตั้งใจ
นึกว่าสายตาสั้นแล้วมองตัวเองไม่เห็นก็เลยยกนิ้วมาเนี่ย
เป็นคิวครับผม
เดี๋ยวนี่สี่หนุ่มคือทั้งหมดหกคนแต่ว่าสองสาวยังไม่เคยมาน้องหมาไม่เคยมาน้องพลอยไม่เคยมา
ไม่เคยค่ะ
อะไรก็ต้องมีครั้งแรกเสมอ การมีครั้งแรกไม่ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวมันเป็นเรื่องแค่น่าตื่นเต้นเหมือนขับรถลงคอสะพานมันจะเสียวเท่าไหร่
คุณไม่ได้พูดมากหรอกพี่คุณ พี่คุณพูด
ผีเจาะปากผมพูดได้ไง เนี่ยไม่ได้เหรอเชิญคุยกับน้องครับ
อ้าว เขาจะไปเบรกเขาทำไม
เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อแล้วจะแนะนำยังไงจะแนะนำไหม
พี่เจี๊ยบแนะนำน้องหน่อย
เนี่ยพอมึงไม่ได้มึงก็โยนให้กูพอมึงพูดมึงก็บอก
ถ้าผมแนะนำมันมันเป็นการข้ามรุ่นเกินไป
ครับให้คิดก่อนให้คิดก่อนแล้วครั้งนี้จะแนะนำหวานกันยังไงอ่ะเขาบอกไหมเขาบอกไหมหวาน
ก็เขาบอกว่าขึ้นไปจะตื่นเต้นหน่อยๆ
ตื่นเต้นไม่ใช่เรื่องเก้าอี้นะอีตาอู
ใช่
อีตาอูน่ากลัวมาก
ที่เวลาแบบมาข้างๆ
หนูหวานกลัวอะไรมากที่สุดกลัวอะไรมากที่สุด
หนูกลัวพี่อู๋ค่ะ
ครับ คนจะต้องกลัวคนชื่ออู๋นอกจากความน่ากลัวความโหดความเหี้ยมความหาเขายังมีกลิ่นตัวมาฝากเรา
น้ำเนื้อไม่ยอม
ตอนนี้อยู่ไหนคะหลบ
โอ้ยเขาแฝงตัวอยู่ชั้นต่างๆ
แต่เราต้องทำทำดีกับเขานะ
อย่าไปอย่าไปทำอย่าไปทำมันได้ใจ
เขาแกล้งไง
เหรอ
เหรอเหรอ
เออแล้วที่กระหลบที่ต่างๆเพราะอะไรวะมันยืมเงินทั่วบริษัทเลย
ตามป้ายใช่ไหมคะ
กระหลบที่นี่มัน
และเจ้าหนี้แต่ละคนล้วนแต่เป็นคนที่ทำความดีกับเขาทั้งนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะทำความดีกับเขาคุณเตรียมตังค์ไว้เลยครับ
อย่าไปเอาใจเขามากอ่ะแต่ละคู่เจอเจอกันมาเลยคะแนนชนะเอามาคิดคะแนนอื่นไม่คิดสามชนะเป็นแชมป์
คู่แรกใช่ไหมฮะ
อ้าวคู่แรก
มึงรู้เยอะ
คุณจะแข่งคู่ตัดสินใจคุณจะแข่งคู่สามก่อนได้ไงอ่ะ
คู่สามคู่สองมาก่อนได้
ไม่ได้ก็ต้องคู่แรกไปตามลำดับรู้จักตามลำดับไหม
ตามลำดับ
มันไม่เหมือนกับผลพลอยได้
คนละอย่าง
ผลพลอยได้กับตาโอ๊ย ก็ยังไม่ได้เริ่มเลยนะเนี่ย
คู่แรกผมขออนุญาตส่ง สาวๆก่อนได้ไหมฮะไหนๆมาครั้งแรกแล้วเนี่ยสาวฉันกับสาวเลย
ได้ได้
ไม่ไม่แรกๆเจอกันแรกๆไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมีผู้มีประสบการณ์เจอคนมาใหม่นี้ได้แต่ถ้าใหม่ๆกับใหม่ๆไม่ได้
ไม่ยาก
เอางี้ดีกว่าผู้หญิงเข้ามาครั้งแรกเขาอาจจะตื่นเต้นเอาอย่างนี้คุณโรคภัยก่อนดีกว่า ผมเปิดโอกาสให้คุณโรคภัย
นี่คุณเรียกชื่อจริงเขาเหรอ
ครับผมนามสกุลไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บครับผม
ชื่อเล่นๆปอด
น้องปอดน้องปอด
อ่ะโรคภัยเข้ามาโรคภัย
ครับ
เอาใครดีคะ
คุณจะไปยืนฝั่งโน้นฝั่งคุณอยู่นี่
ในเมื่อน้องพลอยไม่เคยมาเนี่ย
คุณกลัวใครไม่กลัวใครบ้างไหมอยากเจอใครไม่อยากเจอใครบ้างไหม
ผมไม่เคยกลัวใครสามคนนี้ผมให้สามคนเนี่ยมัดรวมกันแล้วพุ่งเข้ามาเลยทีเดียว
อยากเจอใครไม่อยากเจอใครไหม
สิบต่อหนึ่ง
อะไรนะ
สมัยก่อนนั่งข้าวต้มสิบต่อหนึ่ง
ร้านสมัยก่อนนี่สิบต่อหนึ่งนั่งร้าน
เขาเป็นใครทำไมเขาต้องบอก
แม่ซื้อ
คุณเป็นใคร
ผมเขาไม่ให้ผมพูดผมเลยบอกมุก
ผมเชื่อมุกเขาสิบต่อหนึ่งนั่งร้านข้าวต้มมาแล้วเป็นไงต่อ
ไม่มีอะไร
ผมอยากเจอกับซุปเปอร์สตาร์ในใจผม
ใคร
เอาอีกแล้วกูอีกแล้ว
ไม่ใช่พี่
ได้ได้จะเจอแต่พี่คนเดียวหรือไง
ผมขอเจอซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจของผมผมเป็นคนชอบเพลงเขายุค เก้าสิบ คุณกวางครับ
ได้
ไปเรียกไปเชิญแต่จริงเขาจะออกมาก็ได้ไม่ออกมาก็ได้นะแต่เขาออกมา
ถ้าเกิดผมเรียกแล้วเขาไม่กล้าออกเขาจะกลัวผมหรือเปล่าล่ะอา
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่อย่างถ้าเกิดว่าเขาชนะผมเนี่ยเขาจะไปคุยได้ว่าเขาชนะคนป่วย
ปากหนักเลยอ่ะ
น่าภูมิใจ
โอ้ยดูตายถ้าผมชนะขึ้นมาผมก็ได้คุยได้ว่านี่ขนาดเราป่วยเรายังชนะคนสภาพดีเอาพูดง่ายว่าคุณ
ยังไงก็ได้เปรียบตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจงป่วยและอย่าหายเลยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่กวางเป็นโรคตับโรคอะไรบ้างไหมฮะ
กำลังคิดว่าเป็นเป็นแล้วจะดูฮาอย่างนี้หรือเปล่า
หาโรคมาสักสี่ห้าหกโรค
คุณจะแข่งก่อนหรือผมจะแข่งก่อน
คนป่วยขึ้นก่อนนานๆคนจะเห็นคนป่วย
นี่ดีครับอา
ก็ได้เขาเห็นนานๆ
ลุยไปเลย
เผื่อพลาดพลั้งจะไม่ได้เห็น
ต้องเห็นต้องเห็น
ต้องเห็นต้องเห็น
ครับอา
อันกวางไปเก็บตัว
ได้ครับ
พวกเราเข้าประจำที่
ไอเอสเอ็ก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับมา
สวัสดีครับพี่โอ สวัสดีครับยังไงดีครับทำไมเขาดูน่าสงสารดูเจ้มไปไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยนะครับ
จะรีบตั้งใจทำงาน
ตั้งใจ
แต่ออกมาช้า
อย่าพูดอย่าพูดเยอะครับเราอยู่ได้ไม่นานฮะ
เดี๋ยวต้องรีบไปงานต่อ
งานเยอะงานเยอะงานเยอะ
ครับผมเขาก็ดูแบบไม่น่าจะหน้าหมั่นไส้นี่ครับอ่าเขาดูเรียบร้อยออกจะตายพี่อู๋เนี่ย
เหรออ่ะคุณเห็นเห็นเขามาตั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ย
หลายครั้งต่อหลายครั้ง
ก็ยังเรียบร้อยอยู่ในใจของคุณ
ทุกครั้งเขาจะก้าวร้าวตลอดครับ
เอามือนี่นะฮะ
นี่เขาดูแลตลอดเห็นไหมครับเนี่ยแล้วฝั่งนี้
เปลี่ยนไปเยอะ
ด้านนี้
เฮ้ย
ขาแล้วครับขาทั้งสองข้างเป็นไงดี
เอ๊ะทำไมสุภาพเรียบร้อยกันเลยขนาดนี้
ต้องดูแลหน่อยฮะ
ทำไม
อันนี้ป่วยแล้วฮะเดี๋ยวเอาผ้าดิบพันก่อนฮะ
เอาอาหารดิบไปทำให้สุกก่อน
ได้พี่
ครับคุมคุมคุมครับผม
มันมันฤดูร้อนไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้พันแล้วมือมือต้องยังไงไหมฮะ
มือต้องยังไงอ่ะ
อ๋อมีมือฮะ
อะไร
รับแขกรับแขก
เฮ้ยยัง อ้าวยังไม่
เป็นกำลังใจครับพี่
อ๋อ
มัดนะฮะ
ผมขาวบวชนาคหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ถือบวช
บางสกุลเป็น
จะบวชเหรอจะบวชเหรอ
จะบวชแล้ว
พี่โอ
จะเริ่มพิธียังครับเดี๋ยวขอคุยกับน้องแป๊บนึงนะครับ
เสีย
ทำไมต้องขอด้วย
แจ๊ค
ครับ
ตั้งใจฟังพระนะลูกนะ
ตั้งใจฟังอานะ
เขาจะบวช
นะฮะบวช
เขาจะบวช
พี่โอไม่สงสารผมเหรอ
สงสารครับความรักฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาลูกลูกมึงก็ไม่เอานี่ออกด้วยเหรอ
เรื่องนี้เลยฮะ
ตอบคำถามแบบนี้เลย
พี่จะได้มีสมาธิ
ถูกต้องเลย ดีเลย
บอกเขาที่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นไปจะปล่อยเบาปล่อยแรงยังไงก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อน
ไม่มีทางเขาไม่ทำผมอย่างแน่นอน
โอเคได้ครับ
ผมเชื่อแบบนั้นขนาดถ้าเกิดเขากล้าทำขึ้นมาฮะ
มีคนถามว่าเจี๊ยบกับแจ็คนี่ใครเหมือนพ่อ
ใครเหมือน
ยอมรับตอนนี้มึงเหมือนพ่อมาก
หน้าตาเหมือนพ่อ
ทั้งหมดเลย
พี่
ฮะ
อันนี้ที่เขามาตอนก่อนเริ่มรายการเขาบอกว่าเขาอยากได้รถครับ
ใช่ใช่ทุกคนก็
ใช่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมเผาไปให้
คันนี้ดิ
เดี๋ยวอันนี้ไม่มีทางหยิบมาฉับพลันนะอันนี้ต้องเตรียมการมาเป็นอย่างดี
แก้กันมาดิคันนี้
ต้องเตรียมการมาเป็นอย่างดี
สีขาวคันนี้
นี่ฮะมีนี่ผมตัดรูปพี่มาเป็นคนขับ
ไหน
นี่พี่
มีซันรูฟด้วยเหรอ
มีนะพี่อาถือ
นี่ห่อโอ้โหตายแล้วไม่เอาไม่ได้ขอบคุณมากนะพี่อู๋นะ
ไอ้แจ็ค รถอะไรอ่ะ
นี่ไงรถเก๋ง
เก๋งป้างรถกงเจ๊ก
เอาไว้ก่อน
ปกติเราไม่มั่นใจว่าจะถึงหรือเปล่านะนี่เป็นครั้งแรกที่มองว่าส่งไปถึงได้นะเนี่ย
โอ้
นี่
น่าจะเผาไปพร้อมกันเลยดีกว่า
ผมพูดเลยว่าผมรู้สึกดีกับรายการ
ไม่มีมือจับนะเนี่ย
ชอบแกล้งผม
เออเอาของให้ทุกอย่างแล้ว
ขึ้นไปสุดขึ้นไปสุด ดี
บอกไว้บอกเขาว่าลงยังไงเดี๋ยวมันปลิวออกมา
เขาไม่กล้าปล่อยแรงเชื่อผม
เออไม่แข็งแรงเดี๋ยวมันล่องลอยล่องลอยออกมาเนี่ย
จะลงจะลงแรงยังไงผมก็จะประคองรถคน
เฮ้ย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 
โอ้ยดูที่เนี่ยรังแกคนป่วย
มาเลยปริศนา
ฟ้าแลบ
เรื่องการตายการอะไรนี้บางทีก็เรียกว่าแก้เคล็ด
แก้เจ็บ
แก้เคล็ดบางทีเล่นหนังเล่นละครเข้าคุกก็ยังมีถอยหลังเข้าแก้เคล็ดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ว่ากันไป
ครับผม
แต่อันนี้ของจริง
ของจริงเลย
สองนาที
ได้เลยฮะ
จับเวลาคุณแจ็คจะไปซื้อบ้านใหม่ คุณแจ็คควรดูฮวงจุ้ยหรือดูฮวงซุย ค่อยๆคิด
คุณแจ็คจะมีซื้อบ้านใหม่
อันนี้เป็นโจทย์
ควรดู
ฮวงจุ้ยหรือฮวงซุย
หรือฮวงซุย
รู้จักไหมสองฮวงเนี่ย
ฮวงซุยไม่น่าใช่ครับฮวงซุยนี่อีกไม่นานผมคงจะต้องไป
ฮวงจุ้ยล่ะ
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็ต้องดูว่าตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เนี่ยควรวางน้ำตกไว้ดีไหม
เออดูฮวงจุ้ยหรือดูฮวงซุย เอาสองฮวงนี้ให้เลือกอ่ะ
แจ็คอยากตอบถูกไหม
ถูก
มึงเอารถวางไว้ข้างๆ เอาวางไว้ข้างๆเลย
ไม่เอารถผมเลือกอะไร
เข้าให้เอาวาง
ไม่วาง เออวางก็ได้
เออแล้วมันจะตกไปตอนขึ้นไปขึ้นลงเนี่ย
ไม่มีทางครับผมผมประคองไปแล้วของผม
ตกลงดูห่วงอะไร
ห่วงจุ้ย
ถูกต้อง
เอาละครับผ่านข้อแรกไปแบบน่าเป็นห่วงไม่รู้ว่าคุณแจ็คผู้บอบบางจะเจอห่วงจุ้ยที่ดีในการตอบคำถามหรือจะพ่ายแพ้จนต้องลงไปนอนในห่วงซุยช่วงหน้ามาเอาใจช่วยเขากันต่อครับ
เฮ้ย เออโทษนะฮะนี่เขากินควายเข้าไปเลย
โอ้โหลงทุนขนาดนี้เลย
ลงทุนอันนี้แต่งเรียนแบบ เอ็ม วี อะไรนะฮะ
เหลอ
เหลอผมผมก็เหลอครับ
เหลออะไรครับ
เหลอคุณสมัครรักคุณเสมอครับ